สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันกับ EP 2 นะคะของ การรีวิว imacademy นะคะ เรามาต่อกันที่ IM เมนู im.center นะคะ โอเค เมื่อเราคลิกลิงก์ตรงนี้เข้าไปนะคะ มันก็จะมีให้หน้าล็อกอินอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ username password ของเรา มันก็จะได้เป็นหน้านี้มานะคะ หน้าแรกก็จะเป็นเหมือนเป็น overview นะคะ เป็นหน้า home ของเราเป็น dashboard ต่างๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสไลด์ banner ทั่วไปนะคะ ตรงนี้ my thing to do ตัวนี้จะเป็น ในส่วนที่เราสิ่งที่เราต้องทำนะคะ ว่ามีอะไรบ้างในสิ่งที่เราต้องเรียนรู้นะคะสามารถคลิก view all ได้เลยนะคะ ตัวนี้ my award ก็เป็น เราทำอะไรหรือทำอะไรสำเร็จไปแล้วบ้างอะไรเงี้ยค่ะตัวนี้ IM Inform เป็นการแจ้งเตือน เป็นประกาศจาก imacademy นะคะ ก็นี่ ค่ะเลื่อนไป เรามาดูมุมซ้ายนะคะ ก็จะมีเมนูต่างๆให้เราเลือกใช้ ทีนี้ค่ะ เริ่มแรกก็คือเมนู Home เมนู Home ก็คือหน้านี้แหละ ส่วน อันที่2ก็คือ Completion Completion เป็นส่วนที่เรา เรียนรู้ สำเร็จไปแล้วหรือว่า task ที่เราควรจะต้อง complete นะคะสำหรับการเรียนรู้นี้ ว่ามีอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะเนี่ยอย่างเช่นวันที่8เดือน1ก็ ทำตัว dcx 113 116 Spread อันนี้ตัว learning ตัวนี้เรียบร้อยแล้ว complete score 100อย่างเงี้ยค่ะ โอเค ประมาณนี้ส่วนอันที่3ก็คือ imacademy ตัวนี้แหละก็คือเป็นแหล่งเรียนรู้ของเราเกี่ยวกับ คริปโตเคอเรนซีนะคะ ก็คือถ้าคือเราซื้อตัว เครื่องมือ dcx เนาะมันก็จะมี ตัวที่เราให้เราเรียนก็คือจะมี dcx ค่ะเราเลือกตัวนี้ได้เลย Learn Digital Currency Exchange ตัว English นี่นะคะ คลิกเข้าไปเลย พอคลิกเข้าไปอะค่ะ มันก็จะมี list ของ อย่างเช่น dcx Series นะคะ ตัวนี้ ก็จะเป็นคลิปวิดีโอ สอน ส่วนต่างๆนะคะ อย่างเช่นตัว dcx อันแรกเลยก็คือ dcx 101 What are digital currency นะคะ ก็อธิบายว่า digital currency คืออะไรนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ โอเค
Slide. The following Crypto Academy video is designed to help you understand.
นี่ค่ะ โอเค พอส่วนนี้เสร็จใช่ไหมคะ มาต่อในส่วนที่ 4 ก็คือ Calendar Calendar นี่เป็น Calendar ของตัวเราเองนะคะ ว่าเรามีอีเวนต์หรือมีแผนอะไรใน เดือนนี้บ้างว่าเราจะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถใส่ได้ ตัว Pip Talk Pip Talk ไอ้ตัวนี้ ทางต้อมไม่เคยได้ใช้นะ มันคืออะไร ก็เหมือนคุยกันนะคะ ว่าตัว Pip Talk เป็นการพูดคุยกัน ตัวนี้เป็น Go Live Go Live ก็คือเป็นการสอนสดนะคะ สอนหรือการวิเคราะห์สอนคริปโตเคอเรนซีหรือว่า เครื่องมือต่างๆนะคะ ที่เราซื้อมา ซึ่งจะมี master ระดับโลกประมาณ นี่ค่ะ 3 4 5 คนคนนี้ อย่างเช่น dcx ตัวนี้ค่ะ ก็จะมี คุณไม้ กับคุณ เคอร์ติส โคบานนี่ตัวนี้ค่ะ มีสอน หรือว่าตัว Swipe Coin นะคะ ก็คุณนิโคเมสก็มาสอนนะคะ แล้วก็มี Swipe Coin Educator ตัวก็เป็นคริปโตปิกัสโซนะคะ มาสอน นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ อย่างเช่นสมมติว่าเราซื้อตัว dcx ใช่ไหมคะ dcx พอคลิกเข้าไปอะค่ะ มันก็จะมีตารางเรียน ตารางสอน สอนสด มาให้ อันนี้คือทุก session นะคะ ไม่ว่าจะเป็น dcx Basic หรือว่า Advanced หรือว่า Live Analysis นะคะ ก็จะมี ชอบ master คนไหนเราก็ไปรอเรียนได้เลยค่ะ คุณไม้เนี่ยก็จะเก่งในเรื่องของ DeFi กับ Metaverse นะคะ ก็สามารถเข้าไปเรียนได้นะคะ ในอย่างเช่นตัวนี้ก็ วันอาทิตย์ 7 โมง กลางคืนน่าจะเป็นกลางคืนเขานะคะ โอเค เลื่อนลงมาข้างล่าง หรือว่าตัวนี้สมมติ เราอยากดูคุณ ไม้ สอนใช่ไหมคะ เราก็คลิกเข้าไป เดี๋ยวนะคะ คุณไม้สอน Live Chat นี้น่าจะยัง นี่ค่ะ แต่ข้างล่างก็จะมี คุณเข้าคุณไม้ใช่ไหมคะ ตอนนี้ไลฟ์สดน่าจะยังไม่มี อันที่ล่าสุดมันจะมีอยู่ข้างล่างค่ะ session ที่เขาได้ save record เก็บไว้ หรือว่า favorite session ก็คือเป็นส่วนที่เราดู อันนี้เป็น watch all โอเค เนี่ยค่ะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ เราก็สามารถมาดูย้อนหลังได้ อันนี้ตั้งแต่วันที่ 3 เดือน 10 เราเอาเป็น record session แล้วกันเนาะ อันนี้ก็คือล่าสุดก็คือวันที่ 1วันที่ 5 นะคะ คลิกเข้าไปดูค่ะว่าคุณไมค์เขาวิเคราะห์อะไรไปบ้าง วิเคราะห์อะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะ
What we're doing here.
ค่ะ เขาก็จะวิเคราะห์เทรนของ Bitcoin หรือว่ามีตัวไหนที่แบบใหม่ๆเจ๋งๆมาแนะนำ เขาก็จะมาสอนนะคะตัวนี้ ต่อไปนะคะเป็น strategy นี่ตัวนี้ก็จะเป็น tool ที่เรา โอเคตัวนี้ strategy เป็นกลยุทธ์ต่างๆนะคะ ที่เราได้ซื้อมานั่นแหละ ถ้าเราเลื่อนลงมาเนี่ยค่ะมันก็จะอธิบายต่างๆนี่นะคะ เราสามารถคลิกได้ว่าเป็นส่วนไหน อย่างเช่นตัว Academy อันนี้นะคะ ก็เป็นแพ็กเกจของต่างๆที่เราได้เลือกซื้อนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราซื้อ FRX ตัวนี้มันก็จะเราสามารถเลือกได้นะคะ แต่ตัวนี้เราตัวต้อมเองซื้อ dcx นะคะ แล้วก็มันก็จะมีเราสามารถโหลดได้ ตัวกลยุทธ์ที่ให้มามันก็จะมีอยู่ 3 ตัวที่เราได้ใช้เนาะ ก็จะมี Swipe Coin Scalper ตัวนี้เอาไว้ดูทิศทางของตัว Bitcoin และตัว Harmonic อันนี้สำหรับตัวที่มันเกิด pattern กราฟนี่ค่ะ ในแต่ละ time frame อันนี้แล้วก็มีตัว My Swipe Coin ตัว Swipe Coin ที่ตัวนี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นไอเดียของตัวทาง Master เขามาให้นะคะ ว่าเป็นประมาณไหน เป็นมีตัวไหนที่แบบช่วงนี้มันจะขึ้นใน time frame ที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวในส่วนเมนูนี้อะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกไปแต่ละ tool เลยว่าแต่ละ tool ใช้ยังไง แล้วก็เราจะเข้าออเดอร์กันยังไงนะคะในส่วนนี้ก็จะเป็นแอป Swipe Coin ก็คือเราสามารถที่จะดูบนมือถือได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค ต่อมาเป็น Back Office ละ เมนู Back Office อันนี้เหมาะกับอันนี้เมนูนี้สำหรับ IBO นะคะ ก็จะมีหลังบ้าน ก็นี่เหมือนกันก็ Help Center ก็ทั่วไปเลย โอเค จบ EP ที่ 2 ค่ะ รีวิวตัว IM Academy เนาะ ติดตาม EP ต่อไปนะคะ ก็จะอธิบายในส่วนของเมนู Strategy นะคะ ว่าแต่ละ tool เป็นยังไง วันนี้สวัสดีค่ะ